ที่หมู่ 8 ตำบลโคกสะอาด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ นายสมเจต เปรื่องนุช นายอำเภอศรีเทพ เป็นประธานในพิธีมอบบ้านผู้ยากไร้ โครงการสร้างบ้านผู้ยากไร้ของเทศบาลตำบลโคกสะอาด โดยมีกิ่งกาชาดอำเภอศรีเทพ ธกส.ศรีเทพ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโคกสะอาด ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์ ร้อย รศ.ที่ 1 ม.1018 กำนันผู้ใหญ่บ้าน รองนายกเทศมนตรี สมาชิกข้าราชการเทศบาลตำบลโคกสะอาด คณะครูโรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์ โรงเรียนบ้านซับหินเพลิง และประชาชนในหมู่ที่ 9 ตำบลโคกสะอาดร่วมพิธี และมอบสิ่งของให้กับเด็กหญิงเกษินี วรรณภาค และครอบครัวผู้ยากไร้ ให้มีที่อยู่อาศัย รวมทั้งบูรณาการทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องดูแลช่วยเหลือในการดำรงชีวิตอย่างต่อเนื่อง ในการนี้เทศบาลตำบลโคกสะอาดได้รับการสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติม สิ่งของและการก่อสร้างจากส่วนราชการทุกภาคส่วน ธกส.ศรีเทพ พลเรือน ทหาร ตำรวจ กำนันผู้ใหญ่บ้านและภาคเอกชน